รางวัลคุณภาพการให้บริการของกรุงเทพมหานคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลระดับดีเด่น ประเภทกระบวนงาน ผลงานระบบฝึกอบรมออนไลน์ BMA TDI E-TRAINING หน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร สถาบันพัฒนาทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร ปัญหาด้านการจัดการที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการและผลกระทบโดยตรงต่อผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นอย่างมาก สถาบันต้องเปลี่ยนรูปแบบการฝึกอบรมให้เข้ากับสถานการณ์ เปลี่ยนจากการฝึกอบรมในสถานที่ มาเป็นการอบรมด้วยการใช้โปรแกรมประชุมออนไลน์
บทเรียนสำคัญจากปัญหา ผลักดันให้เกิดการปรับปรุงกระบวนงาน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สถาบันจึงได้นำระบบการจัดการเรียนรู้ Learning Management System มาประยุกต์ใช้ในการจัดการ โดยนำมาพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการให้บริการ ให้มีความเหมาะสมกับการฝึกอบรมสมัยใหม่ ที่เน้นการเรียนรู้ออนไลน์ด้วยตนเองมากขึ้น
เป้าหมายหลักคือเป็นระบบที่ต้องสามารถบริหารจัดการเรียนและการสอบได้ในตัว ใช้งานง่ายและเป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน สามารถบันทึกประวัติและตรวจสอบการใช้งานได้ ที่สำคัญต้องใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ รองรับการใช้งานของผู้อบรมได้พร้อมกันจำนวนมาก และต้องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานในหลักสูตรปฐมนิเทศข้าราชการกรุงเทพมหานครเป็นหลักสูตรแรก และถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกระบวนงานที่เกิดขึ้นในสถาบัน
การติดตั้งระบบเครือข่ายและการพัฒนาระบบ แอล เอ็ม เอส ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของสถาบัน ไม่ใช้งบประมาณในการดำเนินการ โดยได้รับการสนับสนุนทรัพยากรเทคโนโลยีสารสนเทศ และฐานข้อมูลบุคคลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การออกแบบโครงสร้างการทำงานต้องอาศัยเวลา การศึกษาค้นคว้า และการทำความเข้าใจในกลไกการทำงานต่างๆ โดยได้นำข้อมูลและข้อเสนอแนะที่ได้จากผู้อบรมในการใช้งานจริงมาปรับใช้จนได้ระบบที่มีความเหมาะสมกับบริบทการทำงานของสถาบัน
ระบบถูกพัฒนาแล้วเสร็จมีลักษณะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน พร้อมฐานข้อมูลผู้ใช้งาน ประกอบด้วยระบบการเรียนและการสอบพร้อมการประมวลผลในตัว สามารถบริหารจัดการตั้งแต่เริ่มต้นจนจบหลักสูตรได้จากภายในระบบ ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนระบบเซิร์ฟเวอร์ความเร็วสูง ในระบบเครือข่ายของกรุงเทพมหานคร
นำไปใช้งานจริงในหลักสูตรที่สถาบันเป็นผู้จัดฝึกอบรม ได้แก่ หลักสูตรการฝึกอบรมปฐมนิเทศข้าราชการกรุงเทพมหานคร หลักสูตรการฝึกอบรมนักบริหารมหานคร หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานเส้นเลือดฝอยของกรุงเทพมหานคร ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ลดการใช้งบประมาณและทรัพยากรในการบริหารจัดการการฝึกอบรมของสถาบันลงเป็นจำนวนมาก
และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วย Digital Lifelong Learning Platform สถาบันจึงได้ขยายกลุ่มเป้าหมายการให้บริการจากใช้งานอบรมภายในสถาบัน สู่การให้บริการแก่ข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญทั้งหมด โดยได้รวบรวมองค์ความรู้และทักษะด้านต่างๆ ที่จำเป็นในการปฏิบัติราชการ มาผลิตเป็นชุดวิชาและบรรจุไว้ในระบบฝึกอบรมออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ที่หลากหลายเพื่อพัฒนาตนเอง ยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของกรุงเทพมหานคร
และเพื่อให้องค์ความรู้ในระบบครอบคลุมและครบถ้วนทุกมิติตามภารกิจกรุงเทพมหานคร สถาบันในฐานะผู้ให้บริการระบบฝึกอบรมออนไลน์ ได้เปิดพื้นที่สำหรับหน่วยงานอื่นในกรุงเทพมหานคร ร่วมเผยแพร่องค์ความรู้ที่หน่วยงานท่านเชี่ยวชาญ ผ่านระบบฝึกอบรมออนไลน์ของสถาบัน ในรูปแบบของรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรมระยะสั้น โดยที่องค์ความรู้เหล่านั้นจะถูกบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และเผยแพร่ให้ข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญทุกคนเข้าถึง
จากจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเพื่อใช้ภายในหน่วยงาน ระบบฝึกอบรมออนไลน์ BMA TDI E-Training ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
สามารถเข้าใช้งานได้แล้ววันนี้ตามรายละเอียดที่ปรากฏ และสำหรับหน่วยงานในกรุงเทพมหานครที่สนใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
กลุ่มงานส่งเสริมนวัตกรรมการเรียนรู้ ส่วนส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรบุคคล สถาบันพัฒนาทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร